สวัสดีค่ะค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของการเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทยในช่วงที่ต้อง กักตัว 14 วันนะคะ ในช่วงที่มีโรคโควิด-19 ระบาดนะคะ คุณผู้ชมคะค่ะก่อนอื่นเลยพวกเราก็ นะคะต้องลงทะเบียนนะคะผ่านไทยเอมบ s ซีนะคะ พวกเราเดินทางมาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็ต้อง กรอกเอกสารทุกอย่างที่ทางเจ้าหน้าที่ให้กรอกนะคะ ทางไทยเอมบ s ซีเนี่ยก็จะมีการติดต่อทางไทยแอร์เวย์นะคะ เช่าเหมาลำของเครื่องบินนะคะค่ะก็จัดสรรให้นะคะเกือบทุกเดือนนะคะ ก็จะมีเครื่องบินเข้ามาประมาณเดือนละ1ครั้ง หรือว่าบางเดือนอาจจะไม่มีค่ะนะคะ อยู่ที่ผู้โดยสารนะคะ บางครั้งนะถึงแม้ว่าจะได้ระบุไปแล้วว่าจะมีเครื่องบินในเดือนไหนเดือนไหน ถ้าเกิดว่ามี ผู้โดยสารที่จะเดินทางมานะไม่ครบ จำนวนที่ต้องการนะคะ เห็นบอกว่าต้องการ 140 ท่านนะคะต่อเที่ยวบินนะคะไปกลับนะคะรวมแล้วต้อง 40 ท่านขึ้นไปนะคะ ถึงจะไม่ขาดทุนนะคะค่ะก็ค่าโดยสารก็ประมาณ 1,800 ดอลลาร์ของนิวซีแลนด์ค่ะนะคะ ค่ะพวกเราก็เดินทางก็ใช้เวลา 11 ชั่วโมงนะคะค่ะมาตรการการป้องกันโรคโควิด-19 ที่อยู่บนเครื่องนะคะ ทุกท่านก็ต้องใส่แมสนะคะตลอดเวลาค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเวลานอนหรือว่าเวลานั่งนะคะค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ใส่ชุดป้องกันนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ เวลามาเสิร์ฟอาหารนะคะ แล้วก็มีการตรวจวัดไข้นะคะ ของผู้โดยสารบนเครื่องด้วยนะคะค่ะก็แล้วก็การมาเสิร์ฟอาหารเนี่ยอาหารก็ต้องเป็นแพ็คๆมาเลยนะคะค่ะไม่มีให้เลือกค่ะนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์เสิร์ฟนะคะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะจัดเหมือนกันหมดเลยนะคะ สมมติว่าผัดกะเพราหมูนะคะ แล้วก็มีอาหารหวานคาวนะคะ ก็ทำมาเป็นเซตๆก็ เสิร์ฟนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะค่ะนอกจากน้ำชานะคะ หรือว่าน้ำส้มก็เป็นแพ็คนะคะ เป็นแพ็คเป็นขวดนะคะ น้ำก็เป็นขวดเหมือนกันนะคะ ยกเว้นเฉพาะชากับกาแฟนะคะที่มา เทให้นะคะค่ะตลอด เวลาการเดินทางนะคะ จะสังเกตว่าเจ้าหน้าที่นะคะไม่ได้มาสุงสิงกับผู้โดยสารเท่าไหร่ค่ะไม่ได้มาสุงสิงเท่าไหร่นอกจากจะมาเสิร์ฟอาหารแค่นั้นเอง ปกติก็จะเดิน ตรวจนู่นตรวจนี่เช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ แต่ว่าดูแล้วการบริการเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะเป็น เคร่งครัดมากขึ้นค่ะนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่า ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาสุงสิงกันหรือว่าพูดคุยอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ การขายตั๋วเนี่ยก็จะไม่ขายเต็มนะคะค่ะ จะมี ล็อกนึงก็จะมี3ที่นั่งนะคะก็จะขายแค่2ที่นะคะฉะนั้นแล้วผู้โดยสารก็จะนั่งนะคะแล้วก็เว้นห่างตรงกลางนะคะค่ะก็จะทำให้เกิดมีการนั่งได้สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่เต็มนะคะบางท่านก็ได้นั่งคนเดียว3เก้าอี้เลยนะคะก็นอนมาสบายเลยนะคะก็ถือว่าโชคดีค่ะนะคะค่ะก็เดินทางใช้เวลา11ชั่วโมงค่ะพอมาถึงสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะคะค่ะเป็นยังไงคะโหยน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะค่ะก็เวลาเราลงเครื่องนะคะก็คือ ทางกัปตันนะคะก็จะประกาศนะคะว่า ผู้โดยสารสามารถจะเดิน ออกจาก เครื่องได้เวลาไหนแล้วก็ให้ออกมาทีละแถวนะคะแล้วก็ให้เดินใช้ระยะห่าง 1.5 เมตรค่ะนะคะเดินไปเรื่อยๆแล้วมีเจ้าหน้าที่มารอรับเต็มเลยค่ะนะคะแล้วก็มาโบกมือนะคะให้เดินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะพวกเราเข้ามาเห็นเจ้าหน้าที่เยอะแยะเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องสวมนะคะสวมชุดป้องกันเอาเชื้อไวรัสนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะเป็นชุดพลาสติกนะคะไม่ว่าจะเป็นแมสไม่ว่าจะเป็นถุงมืออะไรนะคะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วยค่ะนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะก็ขออนุญาตทาง Airport นะคะให้ได้เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะแต่ว่าก็ขอให้เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับการต้องเตรียมตัวนะคะแต่อย่าไป ตกอกตกใจอะไรนะคะเป็นการร่วมมือที่ดีแล้วก็เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมให้เรา ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลนะคะเพื่อเป็นการป้องกัน การแพร่เชื้อระบาดของโรคโควิด -19 นะคะค่ะก็เจ้าหน้าที่จะมีเยอะมากเลยประมาณ400คนได้นะคะคิดว่านะคะหลายๆจุดนะคะพอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมเก้าอี้ไว้นะคะให้นั่งห่างประมาณ 1.5 นะคะค่ะเป็นตัวอยู่นะคะก็ เดินเข้ามาแล้วก็นั่งเพื่อรอการตรวจเอกสารเป็นคนๆนะคะแล้วก็ จะใช้เวลานานนะคะเสร็จแล้วทางที่เป็นคนไทยที่จะเดินทางไปพักกับ ของรัฐบาลไทยที่จัดไว้ให้นะคะแล้วก็กลุ่มต่างชาติก็อยู่คนละจุดค่ะนะคะอยู่คนละฝั่งก็ตรวจเอกสารคนละจุดนะคะค่ะแล้วก็ ส่วนผู้ที่มาถึงจะเป็นคนไทยนะคะก็ที่มาพัก ส่วนตัวที่โรงแรมนะคะได้บุ๊กโรงแรมตามสามีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมาตามกลุ่มของ คนต่างชาตินะคะตรวจเอกสารค่ะนะคะค่ะพอ จุดแรกแล้วก็ผ่านแล้วก็มาจุดที่2อีกนะคะก็มามี2จุด3จุดแล้วค่ะหลายๆจุดนะคะมาตรวจมาเรื่อยๆนะคะค่ะก็ต้องนั่งรอคิวตามแล้วก็จะมี ป้ายติดหน้าอกนะคะจุดนี้ว่าตรวจอะไรนะคะแล้วก็จุดถัดไปอีกนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ มาที่ control นะคะ passport control นะคะท่านเจ้าหน้าที่ก็ นะคะได้ตรวจพาสปอร์ตนะคะเสร็จแล้วก็ มาถึงจุดที่มารับกระเป๋านะคะช่วงที่มารับกระเป๋าเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ไปยืนตรวจเข้มอยู่เลยนะคะว่า ถ้าคุณได้กระเป๋าแล้วให้รีบออกไปทันทีนะคะ ห้ามยืนจับกลุ่มห้ามยืนเกาะอยู่ตรงนั้นให้ห้ามยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ ได้หรือยังให้เดินให้ยืนอยู่ห่างกันด้วยนะคะแล้วก็พอได้แล้วให้ออกไปทันทีแล้วจะมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ข้างหน้านู่นค่ะเข็นออกไปนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ แจกน้ำนะคะค่ะแจกน้ำให้ผู้โดยสารที่เดินทางมากับเครื่องบินนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ <laughs> นะคะเพื่อเอาเป็นการปลอบใจนะคะค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำมาหลายขวดเลยทีเดียวค่ะหิ้วจนหนักนะคะค่ะก็ช่วง นี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายที่หลังจากที่รับน้ำแล้วนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะ รับเอาพวกเรานะไปขึ้นรถนะคะค่ะ จะนับเลยนะคะว่ากี่คนกี่คนนะคะทางเจ้าหน้าที่จะมีข้อมูลไว้แล้วนะคะนับไว้เลย1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยจะนับไว้เลยค่ะนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขานับอะไรยังไงบ้างนะคะเห็นเขานับกันนะคะค่ะทีนี้ก็ทางเราเนี่ยก็จะถามว่า ไปโรงแรมไหนนะคะไปโรงแรมไหนนะคะไปกับรัฐบาลไหมก็จะถ้ารัฐบาลก็จะมีรถบัส VIP ค่ะนะคะหลายคันมากมารอจอดรับอยู่นะคะค่ะพวกเราก็มากับ รถพยาบาลค่ะเพราะว่าต้องมาพักที่โรงแรมนะคะค่ะก็พวกเราก็ โรงแรมที่เรามานะคะพาร์คพลาซ่านะคะแล้วก็จะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาล ปิยเวชนะคะค่ะที่ได้ขึ้นทะเบียนตรงนี้กับโรงแรมตรงนี้นะคะพาร์คพลาซ่าเนี่ย ขึ้นกับโรงพยาบาลปิยเวชค่ะนะคะก็คือรถพยาบาลของโรงพยาบาลปิยเวชเนี่ยไปรับพวกเราค่ะนะคะก็มีแค่เราสองคนนะคะ ก็ดิฉันกับสามีนะคะก็พอขึ้นไปก็ห้ามนั่งด้วยกันนะคะต้องนั่งห่างกันอีกที่เขาจัดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วรถพยาบาลก็เป็น ตรงระหว่างคนขับกับผู้โดยสารนะคะก็จะมีกระจกเนาะกระจกกั้นนะคะห้าม ไม่ให้ ไวรัสมัน <laughs> ลอดผ่านไปได้นะคะค่ะเพื่อเป็นการป้องกันอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะค่ะแล้วก็ไม่มีการคุยกันใดๆทั้งสิ้นนะคะก็รู้ว่าจะมาโรงแรมนี้ก็มาส่งพอมาถึงโรงแรมแล้วนะคะก็โหมองเข้าไปในโรงแรมนะคะเจ้าหน้าที่รอรับเพียบเลยค่ะก็คือ เจ้าหน้าที่ก็ใส่ชุดนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเนาะตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกันเลยค่ะนะคะใส่ ถุงเท้าถุงอะไรนะคะที่เป็นพลาสติกเนาะแล้วก็ตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะก็ จะมีกระจกกั้นนะคะค่ะ ให้เวลาคุยเนี่ยจะได้แบบไม่มี ไวรัสผ่านไปได้เนาะค่ะลงจากรถแล้วเนี่ยก็ต้องก่อนที่จะเดินเข้าไปในโรงแรมจะมีอ่างนะคะอ่างสำหรับล้างเท้าก็จะมีน้ำยาล้าง รองเท้านะคะต้องไปยืนล้างรองเท้าแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เพื่อ แล้วก็เช็ดเท้าออกนะคะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปต้องเปลี่ยนรองเท้าอยู่นะคะเปลี่ยนรองเท้าเพื่อให้ใส่รองเท้าแตะของทางโรงแรมที่จัดไว้ค่ะนะคะค่ะแล้วก็ไปนั่งรอคิวที่จะเข้าไปเช็คอินทีละคนค่ะนะคะค่ะกว่าจะเสร็จนะคะก็ใช้เวลานานพอสมควร <laughs> นะคะเสร็จแล้วก็ทาง พนักงานก็มาส่งที่ในห้องนะคะในห้องที่เราพักนะคะค่ะก็ สำหรับ เราก็เลือกห้องที่พอประมาณนะคะก็คือไม่ใหญ่มากค่ะนะคะก็ 84,000 นะคะประมาณ 84,000 บาทค่ะ ต่อ15คืนค่ะนะคะ 80,000 แล้วก็จะมีอาหาร3มื้อเนาะนะคะแล้วก็มีการตรวจวัดไข้นะคะ ทุกวันนะคะก่อน 3 โมงเช้านะคะก่อน 9 โมงเช้าแล้วก็ก่อน 6 โมงเย็นค่ะจะต้องตรวจวัดไข้ส่งโรงพยาบาลนะคะส่งโรงพยาบาลปิยเวชนี่นะคะ นะคะก็จะมี เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราส่งไปทุกวันนะคะค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ของการ เดินทางเข้าราชอาณาจักรในช่วงที่มีโรคระบาดโควิด -19 นะคะพวกเราต้องมากักตัวก่อนนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่ ตรวจไข้ส่ง โรงพยาบาลเนี่ยพวกทางโรงพยาบาลจะไม่ให้ใบประกาศนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นการกักตัวแล้วจะได้ใบประกาศแล้วเราได้ประกาศการกักตัวผ่านแล้วเนี่ยเราไม่มีเชื้อโรคอะไรหรือว่าไม่มีโควิดอะไรพวกเราก็จะได้ใบนี้สามารถเดินทางไปไหนก็ได้ในประเทศไทยนะคะทุกท่านก็เหมือนกันค่ะถ้าเดินทางเข้าราชอาณาจักรนะคะไทยนะคะ ตอนนี้ทาง รัฐบาลก็มีนโยบายที่จะ Welcome Tourist นะคะเข้ามา เที่ยวที่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าต้องกักตัวนะคะ14วันค่ะค่ะแล้วก็มีบอกว่า ของวันที่4นะคะวันที่4ของการกักตัวนะทางโรงพยาบาลจะมาตรวจพวกเราอีกครั้งนะคะคือจะมาตรวจโควิดค่ะนะคะก็คือเป็นวันพรุ่งนี้นะคะจะมาตรวจโควิดนะคะก็คือมาอยู่แล้ว 2-3 วันเนาะค่ะคือวันที่4ก็จะมาตรวจโควิดค่ะค่ะนี้ก็เป็นเรื่องราว อีกส่วนหนึ่งจะมาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆคะก็ ขออนุญาตนะคะ อยากจะโชว์บรรยากาศที่ airport ว่าเป็นยังไงนะคะก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเตรียมตัวแล้วก็ ให้ความร่วมมือนะคะถ้าเกิดว่าต้องการจะเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยนะคะก็ขอชื่นชมนะคะประเทศไทยเราเคร่งครัดมากแล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ช่วยกันป้องกันโรคนะคะแล้วก็ให้โอกาสนะคะได้ผู้คนที่อยู่เนาะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้กลับมาเยี่ยมบ้านถึงแม้ว่าจะมีขั้นตอนมากมายก็ดีกว่าไม่ได้กลับมานะคะเพราะว่าบางคนก็คิดถึงบ้านหรือว่ามีธุระทุลังจะมาสะสางมาทำมาอะไรเนาะนะคะก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลค่ะค่ะก็ ไม่มีอะไรอีกนะคะก็ถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะมีข้อมูลอะไรค่ะมาติดตามขั้นตอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาชมเหตุการณ์ที่ Airport ค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่บรรยากาศค่ะ ที่เก้าอี้ที่เตรียมไว้นะคะเพื่อนๆโอ้นั่งตรงนี้ก็แล้วกัน เตรียมไว้ตรวจทีละคนนะคะบรรยากาศค่ะสุดยอด ดีมาก จุดตรวจค่ะเพื่อนๆจุดตรวจ ค่ะบนเครื่องนี้ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะนอนหรือจะกินก็ต้องเอาออกเฉพาะตอนที่กินข้าวค่ะเพื่อนๆ ค่ะ บนเครื่องนี้ก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ นี่แหละค่ะประสบการณ์ โควิดค่ะคุณผู้ชมคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ อันนี้เที่ยวบินจากออกแลนด์หนึ่งเที่ยวเดียวนะคะโชคดีที่มา เที่ยวเดียวไม่มาหลายๆลำจากหลายๆที่นะ ไม่งั้นคงจะวุ่นวายมาก นะคะ ก็เตรียม ด้านโน้นเป็น ต่างชาติค่ะด้านโน้นต่างชาติด้านนี้คนไทยนะคะ โอเค จะดูว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจอะไรบ้างนะคะก็คงจะมีเป็นเอกสาร แล้วก็คงจะตรวจโควิดด้วยละมั้งคะเนี่ยนะเนาะเราก็รอดูค่ะ เพื่อนๆคะ ก็พาร์คพลาซ่านะคะ ที่เรา book นะคะโรงแรมก็ เจ้าหน้าที่ก็จะเข็นรถของเรานะคะ ไปขึ้นรถนะคะ ห้ามวิ่งหนีค่ะ ต้องไปขึ้นรถนะคะ เนี่ยบรรยากาศค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่รู้รถ อ๋อเนี่ย เป็นรถที่มารับนะ ค่ะ ทางนี้เป็นรถโรงแรมนะคะ ที่มาพักส่วนตัวค่ะ อันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่ สำหรับคนไทยนะคะ ฟรีนะคะ เป็นรถบัส อลินครับ can you check ATM first can you no ATM here นะ เพื่อนๆคะเราจะวิ่งหนีก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามาล็อกตัวไว้เลยค่ะ Look look this is for government.
Yeah, government VIP.
Yeah. VIP look look ว้าว นี่ค่ะพาร์คพลาซ่า ต้องฉีดสเปรย์นะคะ ฉีดสเปรย์ อย่างดี มือได้ไหม
ที่ธันวรัตน์นะครับ
ธันวรัตน์ค่ะ
โอเค
แล้วก็จอห์นมาร์ตินเอลิส
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ เดี๋ยว เอาของขึ้นหมดกัน โอเคค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณนั่งด้านหลังเลย
นั่งนั่งได้ค่ะ โอเคได้ขอบคุณค่ะ Picture sure.
Thank you. Thank you for your help today.
ขอบคุณค่ะ
Good luck for me นะครับ
เดี๋ยวติดกุลาพออยู่กุลาพออยู่เพื่อนๆคะคือเจ้าหน้าที่จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ห้ามวิ่งหนีนะคะ ค่ะนี่คือที่จัดไว้นะคะ คือไม่ให้นั่งติดกันนะคะ เคร่งมากค่ะ รถโรงแรมนะคะ ก็คือให้นั่ง ตามที่เบาะที่จัดไว้เหมือนกับเครื่องบินนะคะ เครื่องบินก็ให้เว้นไว้หนึ่งอันนะคะ อ๋อเดี๋ยว คนขับมาแล้วคนขับมาแล้ว อ๋อ ค่ะมาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
Picture very big and put these on.
โอเค What's next?
So one of you need to step through. The other person needs to wait outside because it's one person after another.
Yeah.
Step on the black steps, sit down, and take off the shoes, change to the hotel slipper. Okay?
Okay. Yeah, let him do first. <laughs>
Both of you can go sit next to each other and sit, take off.
Yeah.
Okay?
Wow. Oop, be careful.
Yeah. And you can do the same thing, no problem.
โอเคได้ดินะ ปึ๊บ
It's a cleaning liquid inside.
โอเค <laughs> Really good. Okay, yep.
And now change the slipper, please, huh?
Take shoe off นะ And then <laughs> take everything off. Right? Yeah, like this. Yeah.
Yeah, with soft as well, please, yes.
Okay. อ๋อ thank you นะ อันสีแดงนี่คืออะไร อ๋อ ใส่ถุงใส่ <laughs> โอเคค่ะ ดูก่อนโอ้ very good, very good. ต้องเปลี่ยนรองเท้าปึ๊บโอเค
And then one of you can wait
Yeah.
now here, and the other person can do the check-in with the nurse.
Sure. You be him, <laughs> not me.
Okay? Okay.
He want to pay money. <laughs> He will do it. <laughs> Okay, please go check in. Okay. I can look after your shoes. Okay. เพื่อนๆคะตอนนี้ไปเช็คอินก็ต้องตรวจอุณหภูมิค่ะ ว่ามีไข้ไหมนะคะ นี่คือเจ้าหน้าที่ที่โรงแรมนะคะ ต้องไปเช็คอินคนเดียวก็ได้ก็พอค่ะ กับเจ้าหน้าที่ของโรงแรมก็ต้องใส่ชุดนะคะ ป้องกันไวรัสค่ะ เคร่งครัดมากนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมกระเป๋าสำหรับที่จะเอาขึ้นไปข้างบนให้ค่ะ